โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน นับว่าเป็นผู้นำต่อชุมชนในระดับรากฐาน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องดำรงตนอยู่ในธรรม คือความถูกต้อง และปฏิบัติหน้าที่โดยธรรม เพื่อเป็นการ วางรากฐานที่ดีแก่ชุมชน อันจะเป็นคุณประโยชน์ แก่การปกครอง ในระดับประเทศชาติต่อไป ทั้งจะเป็น จุดเริ่มต้น ของความสงบสุข
ครับลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญท่าน ธรรมนูญแก้วคำนายอำเภอบ้านฝางนะครับประธานในพิธี ได้เป็นผู้อ่านสารของพระท่านนายกรัฐมนตรี สารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
สารนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า tambon และหมู่บ้านเป็นหน่วยการปกครองระดับรากฐานของประเทศ กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำ tambon สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจึงเป็นจุด เชื่อมโยงระหว่างรัฐกับประชาชนในฐานะเป็นตัวแทนของรัฐที่อยู่ในทุกพื้นที่ ถือเป็นนักปกครองที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เป็นผู้ที่มีความเข้าใจวิถีชีวิตสภาพความเป็นอยู่ สภาพท้องที่ปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชน ได้ดีกว่าหน่วยงานอื่นๆซึ่งจะทำให้สามารถรู้วิธีการดำเนินการให้ความช่วยเหลือ การแก้ไขปัญหาให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ดิฉันขอขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำ tambon สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่มีส่วนสำคัญในการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน และให้ความร่วมมือสนับสนุนการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาลด้วยดีตลอดมา ขอให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ มีความขยันซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อดูแลประชาชนในพื้นที่ให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และนำความผาสุกร่มเย็นมาสู่ท้องถิ่นและประเทศชาติตลอดไป เนื่องในโอกาสวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เวียนมาบรรจบครบรอบหนึ่งวาระหนดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีร รัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกตลอดจนพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลประทานพรให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำ tambon สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้พระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน โดยให้ราษฎรในหมู่บ้านเป็นผู้เลือกผู้ใหญ่บ้านของตนเองขึ้นเป็นครั้งแรก กำนันผู้ใหญ่บ้านจึงเป็นตำแหน่งที่มีความเป็นมาได้อยู่คู่กับการปกครองและสังคมไทยมาอย่างยาวนาน มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการบริหารราชการในส่วนภูมิภาค เป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอในการรักษาความสงบเรียบร้อยการอำนวยความเป็นธรรม รัฐบาลและภารกิจของกระทรวงทบวงกรมต่างๆไปสู่การปฏิบัติและประสานดูแลนำปัญหาความทุกข์ยากและความเดือดร้อนของราษฎรไปสู่การแก้ไขและให้ความช่วยเหลือ ก่อให้เกิดประโยชน์และผลดีแก่ประชาชนซึ่งเป็นภารกิจที่กว้างพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ขอให้ท่านทั้งหลายร่วมถวายความจงรักภักดีเป็นราชสักการะและเผยแพร่ พระเกียรติคุณที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ร่วมมือกันปกป้องสถาบันชาติอันเป็นสถาบันที่เคารพเทิดทูนยิ่งเพื่อแสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดี ขอให้ท่านทั้งหลายปฏิบัติงานและเป็นไปตามภารกิจหน้าที่เพื่อให้บ้านเมือง มีความเจริญก้าวหน้าเพื่อให้ปัญหาของประชาชนได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่องขอให้ช่วยขับเคลื่อนและนำนโยบายที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ และประการสำคัญขอให้ท่านประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน และสังคมมีคุณธรรมจริยธรรม มีความสามัคคีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ใช้หลัก ธรรมตามหลักศาสนาที่ท่านเคารพนับถือในการดำรงชีพ เพื่อนำสันติและความสงบสุขสู่ tambon หมู่บ้านตลอดไปผมขอขอบคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำ tambon สารวัตรทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อน้อมนำระลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านและยกย่องเชิดชูกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำ tambon สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ให ญ่บ้านที่ปฏิบัติภารกิจหน้าที่ด้วยความตั้งใจเสียสละ ทุ่มเทความรู้ความสามารถในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในฐานะที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำใน tambon และหมู่บ้านซึ่งเป็นหน่วยการปกครองระดับรากฐานที่มีความใกล้ชิดกับราษฎร ต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเพื่อสร้างสรรค์พัฒนาความเจริญให้แก่ประเทศชาติและรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีความรักความสามัคคีเพื่อสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของคนในชาติ ร่วมมือกันยึดโยงปกป้องดำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบัน ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเคารพเทิดทูนยิ่งของคนไทยรวมทั้งผลักดัน
กำนัน tambon ป่าไม้นั่งขอเรียนเชิญครับ ลำดับที่สองเตรียมตัวเลยนะครับ นางรัตติยกรศรีระวัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง tambon บ้านเหล่าครับ
โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัตโนเอ วังสวังวิจโย
ท่านกำนันอย่าเพิ่งกลับเข้าไปครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปร่วมกับท่านประธาน
สุชยมังคะเลอปรา
ลำดับที่สามนะครับนายถึงโคราชแพทย์ประจำ tambon ป่าไว้นั่งครับขอเรียนเชิญครับ
โอคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอันตปัตโตปโม
ลำดับที่สี่นะครับนายสวัยจันลาสารวัตรกำนัน tambon ป่าไว้นั่งครับ
สุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโต
ลำดับที่ห้านายบุญเลี้ยงห้วยจันทร์สารวัตรกำนัน tambon ป่าไว้นั่ง
ปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังกินังปทังกินัง
ลำดับที่หกนายสร้อยไทยอ่อนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง tambon บ้านเหล่า
กินาปทังกินานิกัตตวานรมันตาเต อา ทังกิเน
และลำดับสุดท้ายลำดับที่เจ็ดนะครับนายสุริยนต์บัวพรหมาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง tambon บ้านเหล่า เรียนเชิญนะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสุริยนต์บัวพรหมา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสอง tambon บ้านเรา อันนี้เป็นรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่นแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรนะครับ ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีได้ให้เกียรติถ่ายบันทึกภาพไว้นะครับตรงตรงด้านกลางเวทีนะครับเชิญ บัว ท่านที่หก กำนัน tambon โคกกลาง ท่านที่เจ็ดกำนัน tambon ป่าหวายนั่ง ท่านที่แปดกำนัน tambon ป่ามะนาวและท่านที่เก้ากำนัน tambon โนนพองขอเรียนเชิญทั้งเก้าท่านครับ ได้ถวายจตุปัจจัยไทยทาน ไทยธรรมและสังฆทานแด่พระพุทธเจ้าครับ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับที่เคารพรักทุกท่าน นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นวันดีของพวกเรานะครับถือว่าเป็นวันเกิดนะครับวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครับก็ถือว่าเป็น วันเกิดเรามาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ปรบมือต้อนรับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่าน พงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นะครับ นะครับก็ ผู้ใหญ่บ้านพวกเราครบมาหนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วนะครับ ได้เริ่มก่อตั้งนะครับรัชกาลที่ห้านะครับ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้าได้ จัดตั้งสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อย สี่สิบห้านะครับนับวันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบปีพอดีนะครับก็มีการทดลอง จัดตั้ง tambon หมู่บ้านนะครับเป็นครั้งแรกที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ บ้านเกาะนะครับแล้วก็เรื่อยมานะครับในโอกาสที่ ครบรอบนะครับวันหนึ่งร้อยยี่สิบปีของการเป็นสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ในวันนี้นะครับแล้วก็ พวกเราได้ เจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน ได้ มีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังประการใดขอให้สำเร็จลุล่วงทุกประการครับขอบคุณครับ ได้มาเยี่ยมให้กำลังใจพวกเรานะครับแล้วก็ ในวันนี้นะครับท่านได้จัดสรรงบประมาณนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมของพวกเรานะครับสามหมื่นห้าพันเป็นประจำทุกปีนะครับผมจำได้ตั้งแต่ผมเป็นจ่าจังหวัดก็ได้จัดทำโครงการแต่ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์มาตลอดนะครับก็ถือเป็นบุคคลที่มี คุณความดีกับพวกเรานะครับในการนี้ก็ทราบว่าท่านจะต้องเดินสายไปพบปะหลายอำเภอนะครับก็จะถือโอกาส กราบเรียนเชิญท่านได้พบปะพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านครับกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายอำเภอ Ban Fang ท่านปลัดอาวุโส ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอ Ban Fang ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วย และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ ครับ เมื่อนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกยินดี และดีใจนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวันสถาปนานะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งตามประวัติศาสตร์ของ ไทยของเรานะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าได้ทรงให้มีการทดลองนะครับให้มีการปกครอง โดยให้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ซอย มาซอยงานท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตั้งแต่ ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เอาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปรวมเบิ่งตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบปีแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีซึ่งมีการทดลอง มีการปกครองโดยใส่กำนันผู้ใหญ่บ้านมีการทดลองดูจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ tambon บางปะหันนะครับอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกมือนี้ tambon บางปะหันในฐานะอำเภอแล้วนะครับซึ่งพระองค์ก็ทรง แก่สารวัตรผู้ซอยท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับสวัสดีครับ
ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่ ผมเป็นผู้ใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน หน้าที่ให้บริการรัฐบาลและเขาจ้างผมมา เงินเดือนก็ไม่เท่าไร เจ็บป่วยพอได้ค่ายา ผู้ใหญ่กำนันก็มีค่าเครื่องแบบตีตรากระทรวงมหาดไทย ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่ ผมเป็นผู้ใหญ่ พี่ชายผมเป็นกำนัน อยู่ดงอยู่แดนกันดารก้มหน้าทำงานทุ่มจิตเทใจ ความฝันความหวังความรัก กระจายให้ทั่วถิ่นไทย อำนาจจะผูกขาดไว้ทำไมประชาชนเป็นนายรับใช้มวลชนพศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกลองเรียกคนสมัยนี้เรามีเครื่องยนต์ปั่นไฟออกไมโครโฟนแต่ก่อนคุยกันบนศาลาก็พัฒนาเป็นสภา tambon ไว้ปกป้องสิทธิคนจนจนปกป้องสิทธิคนจนจนจากไอ้พวกชอชนปล้นทรัพยากร กราบเรียนกระทรวงทบวงกรมพวกกระผมยังก้มหน้ารับใช้ ไม่ดีให้มาโทษผู้ใหญ่ยังไม่พอใจให้ต่อว่ากำนัน